เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
เอาละครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ครับเรามาพรีวิวกันหน่อยนึง นะครับว่าแต่ละทีมแต่ละค่ายนั้นพร้อมแค่ไหนและมีโอกาสที่จะสร้างผลงาน ปังหรือว่าพัง นะครับก็มาไล่กันดูเป็นทีมๆไปแล้วครับ ทีมที่ทุกคนยกให้เป็นเต็งหนึ่งครับก็ต้อง หนีไม่พ้น ในฝั่งของดูคาติที่นำโดยแชมป์โลกอย่างฟรานเชสโกบัญญายาครับ นี่ครับ เปโก้บัญญายานะครับกลายเป็นชื่อที่แฟนๆนั้นติดหูไปเรียบร้อยแล้ว จากการที่เขาคว้าแชมป์โลกแบบพลิกนรกในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ เดิมทีเนี่ยเปโก้เองก็ไม่ได้ถูกยกให้เป็นนักแข่งที่โดดเด่นมากนักถึงแม้ว่าจะชนะมาได้หลายครั้งนะครับ แต่ด้วยความที่เขาผิดพลาดบ่อยและไม่นิ่งก็เลยทำให้ถูกมองว่าไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์โลกแต่ปีที่แล้วครับ เปโก้สยบ คำสบประมาทลงไปอย่างราบคาบนะครับถึงแม้ว่าเขาจะตกไปเป็นรองฟาบิโอ ควาตาโร่ถึง เก้าสิบเอ็ด แต้ม แต่ก็ไล่ตีตื้นขึ้นมาจากนั้นครับรวดเดียว กลับมาเป็นแชมป์โลกได้แล้วก็เป็นแชมป์โลกสมัยแรกของเขาแล้วก็เป็นแชมป์โลกสมัยแรกของดูคาตินับตั้งแต่ที่เคซี่โซเนอร์ทำได้ครับ ในปีนี้ครับฟรานเชสโก บัญญาย่าเนี่ยพอเข้าสู่การทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นที่เคเรสเองแล้วก็ ที่นี่ครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นสนามที่ผ่านมานะครับก็คือที่เซปังแล้วก็ที่นี่ครับก็คือที่ปอร์ติเมาเนี่ย ตัวของเปโก้ บัญญาย่าก็สามารถทำผลงานในการทดสอบได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเลยคือเขาทุบสถิติเวลาของตัวเองกับรถแข่งคันใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ต้องมารอดูว่าเมื่อส่ง homologate นะครับส่งสเปคทุกอย่างเข้าไปให้ เอฟ ไอ เอ็ม ได้ล็อกสเปคเนี่ย รถของดูคาติจะสามารถทำได้ดีเช่นเดียวกับการทดสอบไหม เปโก้ก็เคยชนะที่นี่มาแล้วนะครับแล้วก็เขาเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับสนามแห่งนี้ปีที่แล้วก็ทำความเร็วได้ดีแต่ก็ไปพลาดเองนะครับดังนั้นเนี่ยปีนี้เปโก้ บัญญาย่าก็ยังมีสิทธิ์แล้วก็มีลุ้นที่จะเป็นแชมป์แชมป์นะครับของสนามนี้เขาเป็นเจ้าของสถิติในสนามนี้ด้วย แล้วยิ่งรถดูคาติที่มันดีต่อเนื่องมาครับ ข้ามมาถึงในปีนี้ด้วยเนี่ย คู่ต่อกรอย่างฟาบิโอ ควาตาโร่ก็ก็น่าจะเจองานหนักพอสมควร ส่วนตัวผมมองว่าเปโก้ น่าจะยังเป็นหนึ่งในคนที่เร็วที่สุดในรอบ qualify อย่างน้อยๆเนี่ยอันดับ หนึ่งถึงสาม หรือว่าแถวหน้าน่าจะมีเปกโก้นะครับแต่ถ้าหลุดไปจากนั้นอาจจะเกิดจากความผิดพลาดบางอย่าง แล้วใน sprint race ครับเปกโก้ น่าจะทำได้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถแข่งของดูคาติ ทำงานได้ดีกับทั้งยาง soft แล้วก็ยางยางที่เป็นยาง hard ซึ่งทีมอื่นๆนะครับทีมอื่นๆยังมี performance ที่ยังไม่ดีเพียงพอกับยาง soft โดยเฉพาะยามาฮ่า ที่มาแก้ได้ในวันสุดท้ายของการ test นะครับดังนั้นครับการที่ เปโก้ จะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ในฐานะแชมป์โลกภายใต้เบอร์หนึ่ง ผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำผลงานได้ดีและโดดเด่นมีลุ้นเป็นผู้ชนะแต่จะชนะไหมเราต้องไปดูกันนะครับใน race ขณะที่ teammate คนใหม่ของเขา ของเขานะครับนั่นคือ The Beast The Beast นะครับ ตัวของเอเนีย บาสเตียนินีเนี่ย ปีที่แล้วกับรถแข่ง จี พี ยี่สิบเอ็ด ผลงานไม่เบาเลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ทางด้านของเอ่อ ทางด้านของเอเนีย บาสเตียนินีครับ ช่วงครึ่งฤดูกาลแรก เป็นหนึ่งในนักแข่งนะครับที่สร้างผลงานได้โดดเด่นมาก แล้ว ต้องใช้คำว่าเขาคือม้ามืดที่ ที่หลายๆคนแทบจะแบบไม่คาดคิดเลยครับ คว้าชัยชนะให้เกรซินี่ติดต่อกันหลายสนามนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้ด้วย แต่หลังจากนั้นครับพอรถแข่งจากทีมโรงงานโดยเฉพาะยามาฮ่า รวมไปถึง รถแข่งจากทีมโรงงานของดูคาติ ของเปโก้เมนายาเริ่มเข้าฝักนะครับจากนั้นเนี่ยคะแนนของเอเนีย บาสเตียนี่ก็เริ่มหายแล้วก็ถดถอยลงไปนะครับในปีนี้ครับบาสเตียนี่สิ่งที่เขาต้องปรับตัวก็คือรถแข่งคันใหม่ แล้วก็สไตล์การขี่อาจจะต้องปรับเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับรถใหม่ เพราะว่ารถเดิมที่เขาใช้นะครับมันข้ามสองปีคือจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเป็น ยี่สิบสาม เลย ก็ต้องปรับตัวนิดนึงแต่ในมุมของผมผมก็ยังเชื่อว่าเอเนีย บาสเตียนี่เนี่ยจะเป็นคนที่ สามารถ เอาตัวรอดอยู่ในกลุ่ม top สาม top ห้า ได้ บาสเตียนี่อาจจะไม่ใช่คนที่โดดเด่นมากนักกับการที่ บู๊ใน sprint race นะครับดังนั้น sprint race อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของเขาก็ได้ แต่ถ้าเป็น race ระยะยาวนะครับเอเนีย บาสเตียนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอน ตรงนี้ก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับนั่นก็เป็นมุมของดูคาติทั้งสองคันนะครับทั้งฟรานเชสโก บัญญาย่านะครับแล้วก็ เอเนีย บาสเตียนินี่ครับ ทีนี้เราขยับมาดูนี่ครับ ดูคาติอีกคันหนึ่งนะครับ คนนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในม้ามืด ที่หลายๆคนนะครับ คิดว่าเขาเติบโตขึ้นมาแล้วก็มาขี่พรีเมียร์คลาสได้เพราะว่าบารมีของพี่ชายอย่างวาเลนติโน รอสซี่ แต่ปีที่แล้วเราต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับ รถของลูก้ามารินีเนี่ย ทีมยอมรับนะครับว่าตัดสินใจผิดพลาดคือเลือกใช้รถสเปคโรงงาน พอเลือกใช้รถสเปคโรงงานครับข้อมูลมันมีไม่มากพอ ไม่ได้มีรถที่ที่มีความคุ้นเคยนะครับกลับกลายเป็นว่าช่วงแรกๆกับช่วงกลางฤดูกาลเนี่ย teammate ของเขาก็คือมาโกเบเซกี้ทำได้ดีกว่า แต่หลังจากนั้นพอทีมเริ่มปรับตัวและได้ได้ข้อมูลกับตัวรถใหม่มากขึ้นเนี่ย รถแข่ง จี พี ยี่สิบสอง ก็เริ่มเข้าทางกับมาโกเบเซกี้ในช่วงท้ายเขาก็ ทำ grid start ได้ออกแถวหน้าแล้วก็ป้วนเปี้ยนเกือบจะได้ขึ้นโพเดียมด้วย ผมก็เชื่อว่าปีนี้ครับลูก้ามารินีอาจจะสร้างผลงานได้ดีนะครับแล้วในวันสุดท้ายของการทดสอบเนี่ยลูก้ามารินีก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับสี่ ซึ่งถือเป็น เวลาที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ ภายใต้ความคุ้นเคยกับตัวรถแล้วนะครับ ตัวเขาเองก็น่าจะทำผลงานได้โดดเด่นอยู่พอสมควร เช่นเดียวกับ teammate ก็คือมาโกเบเซคีนะครับขาดอย่างเดียวสำหรับมาโกเบเซคีก็เลยก็คือความนิ่งในการขี่ มีความผิดพลาดบ่อยรวมถึงการบริหารยางด้วยนะครับลูก้ามารินีจะบริหารยางได้ดีกว่า นั่นเป็นอีกทีมของดูคาติครับ ทีนี้มาดูคนนี้ครับ แชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เอลดิอาโบล ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ กวาตาโร เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ของ Yamaha เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็สิ่งที่เขายืนยัน ว่ารถที่เร็วที่สุดที่เขาใช้ทดสอบที่สนามปอร์ติเมา นั่นก็คือรถแข่งที่เปลี่ยนแค่เพียงเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าแชสซีรวมไปถึง อุปกรณ์ที่เป็นเอ่อ แอโรไดนามิกนะครับ พวก fairing แล้วก็ wing ต่างๆ ยังคงเป็นปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ยังคงยึดคอนเซปต์เดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยกอตาโร่ครับ พอเครื่องยนต์แรงขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ คือ balance ของตัวรถ และการทำงานกับยาง soft กว่าที่พวกเขาจะหาสูตรสำเร็จเจอ ก็ครึ่งวันสุดท้ายของการ test ที่ปอร์ติเมา มันบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับว่า ถ้าคุณมาหาข้อมูลเจอแค่เพียงครึ่งวันหลัง มันเป็นข้อมูลที่แท้จริงหรือยัง หรือมันจะเป็นข้อมูลที่คุณมาเพิ่งเจอกับการขี่แค่ไม่กี่รอบ นั่นแหละครับปัญหาใหญ่ของ Yamaha ตรงนี้คือ การทำเวลากับยาง soft นะครับ แต่ว่าการทำเวลากับยางที่เป็นยางที่ยาง hard แล้วก็ used tire หรือว่ายางที่ใช้แล้วเนี่ย ยางเก่าไปเรื่อยสำหรับระยะทางการแข่งขันยาวๆเนี่ยกวาตาโร่บอกว่า รถ Yamaha คันใหม่คันนี้กับเครื่องยนต์ใหม่เนี่ย ถือว่าทำผลงานได้ดี ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเขาไม่ไม่ได้ทำให้รถมันเสียสมดุลเยอะนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นมาเนี่ย กวาตาโร่ก็ยังมีลุ้นที่จะอยู่ในใน top three แล้วก็ลุ้นเป็นผู้ชนะเลย เพราะว่าเขา เขาถนัดสนามนี้นะครับ ด้วยสไตล์ของฟาโบกวาตาโร่ที่ ที่ไปได้สวยกับการเข้าโค้งแล้วก็การพลิกในโค้งเนี่ยครับ ผมยังมองว่าฟาบิโอกวาตาโร่เป็นหนึ่งในตัวเต็งของสนามแห่งนี้นะครับ ขณะที่ teammate อย่างฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับ ยังหาความมั่นใจจากผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นกันอย่างชัดเจนนะครับว่ามอร์บิเดลลี่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักบิดทีมโรงงานได้เลย และพอขยับขึ้นมาขี่รถโรงงานนะครับ รถสเปคโรงงานล่าสุดที่เป็นคอนเซปต์ใหม่ เขาไม่สามารถปรับตัวได้เลยครับ สนามนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งในสนามที่มอร์บิเดลลี่นั้น อาจจะขึ้นมาช่วย teammate ไม่ได้ แต่จะลุ้นติด top สิบ ได้ไหมเนี่ยยังมองยากเลยครับสำหรับมอร์บิเดลลี่ แล้วก็ไปต่อกันที่นี่ครับ เค ที เอ็ม นะครับ เค ที เอ็ม รถของเอ่อแบรดบินเดอร์นะครับ เป็นรถที่เร็วที่สุดของ เค ที เอ็ม ในการทดสอบที่ปอร์ติเมาครับ จบอันดับที่ เก้า ถ้าจะฝากความหวังไว้ที่ใครครับ เค ที เอ็ม ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่คนนี้แหละ แต่ ผมว่า น่าจะขึ้นไปสู้กับกลุ่มหน้ายาก top ห้า ก็อาจจะยากนะครับสำหรับ เค ที เอ็ม แจ็คมิลเลอร์เองก็เหมือนกัน ยังคงหนักกับการปรับตัวเข้ากับ เค ที เอ็ม คือเขาก็บอกแหละว่ามันมันไม่ได้ปรับตัวยากมาก แต่ที่สำคัญเลยตอนนี้คือรถแข่ง เค ที เอ็ม ยังตามหลังคู่แข่งอยู่ แต่อย่าลืมนะครับ เค ที เอ็ม เคยชนะที่นี่มาก่อน ภายใต้การขี่ของมิเกลโอลิเวราแต่นั่นก็เป็นข้อจำกัดในในเรื่องของความถนัดสนามตอนที่มาแข่งเป็นปีแรกนะครับ ยังลุ้นยากสำหรับ เค ที เอ็ม นะครับ และมาที่แก๊สแก๊สครับ ก็น้องใหม่ครับ rookie หนึ่งเดียว นั่นก็คือ ออกุสโตเฟรนันเดส ลุ้นแต้มก็ถือว่ายากแล้วสำหรับออกุสโตเฟรนันเดสครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะสร้างผลงานดีหน่อยขึ้นไปลุ้น top สิบ ได้ก็คงจะมี teammate ของเขานะครับ นั่นคือโบเอสปาการโร คือถ้า เค ที เอ็ม ดี แก๊สแก๊สก็ดี เพราะว่ารถสเปคเดียวกันทั้ง สี่ คัน แล้วอาพิเลียครับ นี่คืออเลชเอสปาการโร ความหวังอันดับหนึ่งของทีมครับ รวมถึงมาริเบียเลสอเลชปีที่แล้วขึ้นโพเดียมนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอเลชเอสปาการโรผมเชื่อว่าหลายคนก็คงคงไม่คาดคิดว่าเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดนั้น แต่ปรากฏว่าผลงานโดดเด่นมากนะครับ แล้วในช่วงของ การแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยทีมยังมี concession point มีสิทธิ์ในการพัฒนารถอย่างต่อเนื่องอยู่ มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยพัฒนารถ เพื่อที่จะมาเป็นรถ จี พี อ่า อาร์ เอส จี พี สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ ก็ต้องมาดูครับว่าพวกเขาใช้สิทธิ์ของพวกเขาเนี่ยที่เป็น concession point คุ้มค่ากับปีนี้ไหม ที่เหลือนะครับอเลสเนี่ยดีอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาที่กลับมาจากการผ่าตัดอาร์มปั๊มน่าจะกลับมาสมบูรณ์และอยู่ในผลงานที่ดีได้มีลุ้นโพเดียม นะครับแล้วก็อาจจะมีลุ้นตั้งแต่รอบ qualify ลงไปถึงรอบ sprint ด้วยแต่อีกคนหนึ่งที่จะต้องติดตามมาดูก็คือมาริกเบียเลส คือเบียเลสเนี่ยเรารู้ว่าเขามีความเร็วรู้ว่ามีพรสวรรค์มีทักษะที่ดีแต่มาริกเบียเลสมักจะ พ่ายแพ้ต่อตัวเอง นะครับพอเข้าสู่การแข่งขันจริงเนี่ยซ้อมดี qualify บางครั้งดีแต่พอเข้าสู่การแข่งขันจริง เขามักจะไปเจออะไรบางอย่างที่อยู่ดีๆก็ช้าแล้วก็หายไปเลยนั่นคือสิ่งที่มาริกเบียเลสเป็นในการทดสอบ ออกมาดีก็จริงนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่การแข่งขันจริงๆต้องมารอดูอีกว่ามาริกเบียเลสจะไปเจอสู่สำเร็จในการขี่รถแข่ง อาร์ เอส จี พี ของ Aprilia หรือยังแล้วเขาจะปลดล็อกตัวเองได้ไหม นะครับ ผมว่านั่นเป็นสิ่งที่แฟนๆของ บี อาร์ เอส รอติดตามอยู่ว่าหมอนี่จะกลับมาได้หรือยังถ้ากลับมาได้ บี อาร์ เอส และ Aprilia จะเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งใน MotoGP ฤดูกาลนี้ นะครับอาจจะกลายเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์โลกเลยก็ว่าได้ ส่วนนี้ครับ งานหนักหน่อยครับอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินพอย้ายมาอยู่กับ แอล ซี อาร์ Honda ครับต้องปรับตัวขนาดใหญ่ เพราะว่ารถแข่งใหม่ นะครับที่ไม่เคยขี่มาก่อนนะครับขี่ เอ่อ ขี่รถแข่งซูซูกิมาหลายปีครับตั้งแต่ที่ขึ้นมาสู่ MotoGP นะครับแต่ว่า คืออเล็กซ์รินเนี่ยเคยชนะกับการแข่งขันใน MotoGP มาแล้วนะครับดังนั้นตัวเขาเองก็ น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ที่ทำผลงานได้ดี ในปีนี้นะครับแต่ว่า พอย้ายมาอยู่กับกับ Honda เนี่ยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อเล็กซ์รินจะต้องทำร่วมกับทีมเลยก็คือการช่วยทีม พัฒนารถแข่งหาสูตร หาวัตถุดิบต่างๆให้มันกลมกล่อมที่สุดดังนั้น เริ่มต้นสนามแรกครับอเล็กซ์ริน ผมมองว่านะ ภายใต้การขี่ให้ แอล ซี อาร์ Honda นะครับในรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ช่วงแรกๆนะครับขอให้มีลุ้นใน top สิบ อย่าหลุด top สิบ เป็นพอ ถ้าไม่หลุด top สิบ ผมผมเชื่อว่า Honda จะมีสัญญาณที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์รินรวมไปถึงทากะนากามิที่เป็น teammate ของเขา ต้องมาติดตามดูนะครับ ยังบอกอะไรมากไม่ได้เลยนะครับสำหรับในฝั่งของ แอล ซี อาร์ Honda ส่วนนี้ครับ ทีมหนึ่งที่เป็นม้ามืดที่ถูกพูดถึงกันนะครับ ก็ วันนี้ผมเข้าไปอ่านข้อมูลจาก Crash Not Dead นะครับก็บอกว่า รู้สึกว่าอาพิเลียป้อนรถแข่งที่เป็นสเปคปี สองพันยี่สิบสอง ให้แทนที่จะใช้ปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับพวกเขานะครับ แต่ภายใต้รถแข่งปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันก็มี performance ที่ดีแล้วนะครับ ทั้งมิเกลโอลิเวราแล้วก็ราอูลเฟร์นันเดสก็ทำผลงานได้ดีในการทดสอบ ตั้งแต่ที่บาเลนเซียนะครับไปต่อที่มาเลเซียแล้วก็ที่ปอร์ติเมา ที่ปอร์ติเมาเนี่ย มองข้ามมิเกลโอลิเวราไม่ได้เลย เขารู้จักสนามดีกว่าใครเพื่อน เป็นสนามที่เป็น home race แล้วเป็นสนามในบ้านเกิดด้วยนะครับและการปรับตัวให้เข้ากับรถแข่งอาพิเลียของมิเกลโอลิเวราก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเผลอๆนะครับรถแข่งปี สองพันยี่สิบสอง ของอาพิเลียอาจจะดีกว่ารถแข่งปี สองพันยี่สิบสาม ของพวกเขาในช่วงแรกๆก็ได้เพราะมันยังไม่ลงตัว คนนี้อาจจะเป็นม้ามืดในสนามนี้นะครับขณะที่ teammate อย่างราอูลเฟร์นันเดสครับ ต้องมาดูว่าจะติด top สิบได้ไหมนะครับแต่การย้ายจาก เค ที เอ็ม มาอยู่กับอาพิเลียก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ ฮอเก้มาตินครับ อาจจะมาอยู่หลังๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในดูคาติที่มีความเร็วสูงมาก ชิ้นส่วนที่ใช้นะครับแล้วก็ติดตั้งในรถคันนี้เนี่ยเป็นชิ้นส่วนของเอ่อ aerodynamic แบบที่ ใช้ downwash นะครับแล้วก็เป็น sidepod ด้วย เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับของนักแข่งดูคาติที่ใช้ในการทดสอบและทำความเร็วได้ดี มีการคาดการณ์ว่าทั้ง ตัวของโยฮันซาโก้แล้วก็ฮอเก้มาติน ในปีนี้นะครับ ถึงขนาดมีการลุ้นเป็นแชมป์โลกเลยแต่ว่าถ้ามองในแง่ทฤษฎีหรือในแง่ความเป็นไปได้เนี่ยยังไงทีมโรงงานก็น่าจะมีสิทธิ์มากกว่า แล้วในสนามนี้ครับสนามแรกของปีเนี่ยฮอเก้มาตินเคยพลาดล้มมาแบบเจ็บหนักเลยนะครับผมยังเชื่อว่าเขา เขาจะยังมีความแหยงกับสนามนี้ นะครับแต่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดกลับมาทำผลงานได้ดีนะครับมาตินเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น Mister Saturday อยู่แล้วนะครับทำความเร็วต่อรอบได้ดีแต่ว่ายังขาดคุณสมบัติในการที่จะ ไปเป็นผู้ชนะนั่นนั่นคือสิ่งที่ฮอเก้มาตินขาดปีนี้ครับ เขากำลังต้องการพิสูจน์ให้ดูคาติเห็นว่าดูคาติเลือกคนผิด ที่จิ้มเอาเอเนียบาสเซนี่ขึ้นไปสู่ทีมโรงงาน เพราะว่าตัวของมาตินเองก็อกหักนะครับดังนั้นมาตินเองมีความเชื่อมโยงกับยามาฮ่าอยู่ ถ้าเขาผลงานดีนะครับแล้ว ยามาฮ่า ที่มีมอร์บิเดลลี่เนี่ยขี่ไม่ดีในช่วงแรกๆครับอาจจะมีการตกลงสัญญากันได้เร็วกว่าที่คิดก็ได้ ส่วนโยฮันซาโก้ก็มีลุ้นโพเดียมครับแต่ซาโก้เนี่ยเป็นพวกที่ หวือหวานะครับ สวิงขึ้นลง ถ้าเกิดเขาเขาไปหาความนิ่งได้เจอเนี่ย ซาโก้เป็นหนึ่งในนักแข่งที่มีลุ้นแชมป์โลกเลยก็ว่าได้ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นคือบางสนามขึ้นสุดลงสุด บางสนามนำอยู่ดีๆ สักพักหนึ่งก็หล่นลงมา นั่นนั่นเป็นสิ่งที่ทีมพรามักทั้งคู่เจอนะครับ ส่วนหนึ่งเลยพวกเขาก็อาจจะมาจากการที่เป็นเป็นทีมที่ทดลองชิ้นส่วนให้กับทีมโรงงาน ก็เลย ไม่ได้ถูกวางให้เป็นตัวที่จะลุ้นแชมป์โลกนะครับ แต่ว่าถ้าพวกเขาทำได้เนี่ยมันมันก็จะเป็นเรื่องดีต่อทีมด้วย สนามนี้ครับซาโก้น่าจะมีลุ้นโพเดียม นะครับ ส่วนฮอเก้มาติน อาจจะ top ห้า หรือเซอร์ไพรส์ถึงโพเดียมก็ได้นะครับ แต่ถ้าลุ้นเป็นผู้ชนะน่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับฮอเก้มาติน ทีมนี้ครับหลายๆคนรอคอยครับ เรปโซฮอนด้าครับนำโดยมาร์คมาเกสแล้วก็คู่หูคนใหม่นั่นก็คือโจอันเมีย เป็นคู่หูที่มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ โจอันเมียพอย้ายมาอยู่กับเรปโซฮอนด้าดู พูดน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวรถเยอะนะครับ เข้าใจว่ามันเป็นช่วงที่เขาต้องปรับตัวอยู่นะครับ แล้วการมาของโจอันเมียคือมีเคนคาวาชินะครับ อดีตบอสเก่าที่เคยเป็นหัวหน้าด้านเทคนิคของซูซูกิ ดังนั้นเนี่ยพอคาวาอุชิมาครับเขาก็กระจายชิ้นส่วนต่างๆ คอนเซปต์ต่างๆ ให้นักแข่งทดสอบ ถึงถึงขณะที่มาร์คมาเกสเนี่ยออกมาบ่นนะครับ ออกมาพูดนะครับว่าเออเขาก็เขางงเหมือนกันว่า เขาเป็นคนที่รู้จัก Honda ดีที่สุดในทีมแล้วแหละ เพราะเขาอยู่ Honda มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แทนที่จะให้เขาเป็นคนทดสอบชิ้นส่วนทุกอย่างด้วย แต่ กลับกระจายชิ้นส่วนไปให้หมด คือมาร์คมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาควรจะได้ลองลองทุกชิ้น แต่ว่าคาวาอุชิกระจายชิ้นส่วนครับ แบ่งหน้าที่กันทำให้ทั้ง มาร์คเองนะครับ ให้ทั้งริน ให้ทั้งเมีย แล้วก็ให้ทากะกระจายกันทำงาน ก็ นั่นก็เป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวของ Honda นะครับ แต่ผมมองว่า มาร์คมาเกส ก็ยังเป็นมาร์คนะครับ เขาบอกว่าการ test ก็คือการ test พอเข้าสู่การแข่งขันจริงเขาเชื่อว่า Honda จะสามารถต่อสู้ได้ มาร์ค ต้องดูก่อนว่ามีลุ้น top five ไหม ถ้าเวลาในการซ้อมออกมาดีครับ เมื่อนั้นครับมาร์คมาเกสแล้วก็โจอันเมียน่าจะมั่นใจมากขึ้น สิ่งสำคัญเลยอยู่ที่รถแข่งของพวกเขาที่ยังอุบไตไว้เยอะมากนะครับ ตอนนี้เรายังพูดอะไรมากไม่ได้เลยสำหรับ Honda ส่วนอีกทีมครับนี่เลยถูกมองว่าเป็นม้ามืดทีมใหม่นะครับ นั่นก็คือ ทางด้านของเกรซินี่ดูคาติครับ เกรซินี่ปีนี้ครับก็ เป็นนักแข่งที่ถูก underrate มาตลอดนะครับอเล็กมาเกสย้ายมาจาก แอล ซี อาร์ Honda ครับ ในยุคที่ Honda ขี่ยากๆครับเขาต้องขี่คนเดียวในปี สองพันยี่สิบ ก็ ขึ้นโพเดียมมาแล้วนะ ทั้งในสนามแห้งแล้วก็สนามเปียก แต่พอย้ายไปสู่ แอล ซี อาร์ Honda ครับการดูแลนะครับการ treat จากทีมมันก็แตกต่างไปจากนักแข่งทีมโรงงาน แถมทิศทางการพัฒนารถมันก็ มันก็ไม่ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นครับอเล็กมาเกสพอย้ายมาขี่ดูคาติ กลายเป็นว่าเขาได้มาเจอ อนาคตที่สดใสแล้วก็เจอวิธีการขี่เจอการขับที่ผ่อนคลายมากขึ้น ผลงานของอเล็กมาเกสในช่วงการทดสอบมันแสดงให้เห็นว่าเขามาปุ๊บแล้วก็เร็วได้ในทันที ก็เลยถูกยกให้เป็นม้ามืดอีกคนหนึ่ง ในฤดูกาลนี้เลยนะครับแต่ว่ารถแข่งของเขาเนี่ยใช้ปี จี พี ยี่สิบสอง พอเป็น จี พี ยี่สิบสอง ครับมันก็จะดีกว่ารถทีมโรงงานในช่วงแรกๆนะครับดังนั้นก็มาติดตามกันดูแต่ผมเชื่อว่าอเล็กมาเกสน่าจะมีลุ้นอยู่ใน top ห้า กับ top สิบ ในทุกๆสนามก็จะแตกต่างจากตอนที่ขี่ให้ แอล ซี อาร์ Honda นะครับเช่นเดียวกับฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ teammate ของเขานะครับที่วันสุดท้ายไม่ได้ลง test เพราะบาดเจ็บทีมไม่อยากให้เสี่ยงลงนะครับสนามแรกก็น่าจะเป็นสนามที่พวกเขาทำผลงานได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นการ preview ครับของ MotoGP จากทุกทีมที่เอามาฝากกัน เอา
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.